สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ เข้ามาแล้วต้องกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆ และข่าวสารทางด้านการเงินที่สำคัญที่น่าสนใจไว้ด้วยนะคะ วันนี้มาดูสินเชื่อดีๆ สินเชื่อสบายเป๋า ยืมนานสูงสุด สามสิบหก เดือน แถมผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยล่าสุดนั้น True Wallet เป็นแอปพลิเคชันคู่ใจหลายๆคน โดยล่าสุดได้ออกสินเชื่อสบายเป๋าออกมาช่วยให้สามารถซื้อโทรศัพท์ได้ง่ายมากขึ้น กับวงเงินผ่อนสินค้าและบริการ ซึ่งในบางช่วงก็จะมีโปรผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วย เรามาดูกันว่าสินเชื่อสบายเป๋าคืออะไร และสามารถทำอะไรได้บ้าง สินเชื่อสบายเป๋าหรือชื่อเดิมก็คือ True Money ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็นวงเงินสินเชื่อที่ให้ผ่อนได้นานสูงสุดถึง สามสิบหก เดือน สามารถใช้ได้ดังนี้ ก็คือใช้สำหรับผ่อนมือถือที่ True Shop ใช้ผ่อนมือถือที่ร้าน คอมเซเว่น หรือ Banana ไอ ที ก็ได้ รวมถึงการผ่อนค่าบริการล่วงหน้า มีอัตราดอกเบี้ย สอง แบบ ก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และ ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ จะได้ดอกเบี้ยแบบไหนขึ้นอยู่กับคุณสมบัติและเงื่อนไขของผู้กู้ยืม ยกตัวอย่างเช่น สมมุติใช้สินเชื่อสบายเป๋า ผ่อนโทรศัพท์ True หนึ่งหมื่น บาท ผ่อน สามสิบหก งวด ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ก็จะผ่อนชำระเพียงเดือนละ สามร้อยห้าสิบหกจุดเจ็ดแปด บาทต่อเดือนเท่านั้น และมาดูโปรโมชั่นสำหรับช่วงนี้กันนะคะ โดยสำหรับตอนนี้สามารถใช้สินเชื่อสบายเป๋าได้กับโปรผ่อนสบาย ทั้งมือถือหรืออุปกรณ์ทุกชนิดที่มีราคาตั้งแต่ สองพัน บาทขึ้นไป ที่จำหน่ายใน True Shop โดยไม่ติดสัญญาตั้งแต่วันที่ หก พฤศจิกายน ปี สองห้าหกสาม ถึง สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และมีอีกโปรหนึ่งก็คือผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบหก เดือน กับมือถือ Oppo เอ เก้าสาม Samsung เอ สามหนึ่ง Samsung เอ สี่สอง ห้า จี Realme เจ็ด ห้า จี ช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกสี่ ด้วยค่ะ สำหรับคุณสมบัติของผู้ที่สามารถสมัครสินเชื่อสบายเป๋า เรามาดูกันว่าจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง ข้อหนึ่งก็คือเป็นบุคคลสัญชาติไทย มีอายุระหว่าง ยี่สิบถึงหกสิบ ปี และมีรายได้ แปดพัน บาทต่อเดือนขึ้นไป และมีบัญชี True Money Wallet ที่พร้อมใช้งาน และสุดท้ายก็คือมีอีเมลที่สามารถติดต่อได้ มาดูวิธีการสมัครสินเชื่อสบายเป๋า ซึ่งตรงนี้จะไม่สามารถทำออนไลน์ได้ ต้องไปแสดงตัวที่ร้าน True Shop เพื่อดำเนินการ โดยมีเอกสารที่จะต้องจัดเตรียมดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง บัตรประชาชนตัวจริง สอง เอกสารรายได้ จะเป็นสลิปเงินเดือน หรือรายการเดินบัญชีที่เงินเดือน สอง เดือนเข้าล่าสุดก็ได้ค่ะ โดยเอกสารนั้นจะเป็นเอกสารจากธนาคาร หรือจากแอปพลิเคชันธนาคารที่พิมพ์ออกมาก็ได้ค่ะ ในส่วนของขั้นตอนการสมัครสินเชื่อสบายเป๋านะคะ หนึ่ง คือนำเอกสารไปติดต่อที่ True Shop สอง ยืนยันตัวตนและกรอกข้อมูล สาม รอผลอนุมัติผ่านทาง เอส เอ็ม เอส สี่ จะมีลิงก์เพื่อเปิดบาร์โค้ดเพื่อใช้ซื้อมือถือ True ได้ที่ True Shop ห้า เมื่อพนักงานสแกนบาร์โค้ดจะมีให้ยืนยันการจ่ายเงินผ่าน โอ ที พี อีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยในส่วนของสินเชื่อสบายเป๋าให้บริการโดย Asset Nano จำกัด โดยเมื่อขอสินเชื่อแล้วจะสามารถจ่ายค่างวดได้ผ่านแอปพลิเคชัน True Money Wallet ตัดชำระเงินทุกๆวันที่ สิบห้า ของเดือน และครบกำหนดจ่ายทุกๆวันที่ หนึ่ง ของเดือน โดยสินเชื่อสบายเป๋าจะคิดดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีตามกฎหมายกำหนดค่ะ และบางท่านที่สมัครสินเชื่อสบายเป๋าไม่ผ่านนะคะ ตรงนี้ทาง True Wallet ได้แจ้งว่าการพิจารณามาจากหลายข้อมูล ซึ่งจะมีการให้คะแนน ซึ่งถ้าคะแนนรวมไม่ผ่านถึงตามเกณฑ์ที่กำหนดก็จะไม่ได้รับการอนุมัติค่ะ ซึ่งในกรณีที่ใครสมัครไม่ผ่านนะคะ ก็สามารถยื่นเอกสารใหม่อีกครั้งได้ โดยให้เว้นระยะอย่างน้อย สามสิบ วัน นับจากวันที่สมัครสินเชื่อสบายเป๋าไปครั้งแรกค่ะและนอกจากนี้นะคะ True ยังมีวงเงินให้ยืมอีกหนึ่งตัว เรามาดูกันเลยค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะคะ
และถัดมา
คือ ไมโครเครดิต บริการยืมก่อนคืนทีหลัง ให้บริการผ่านผู้ถือบัตร True Card ทั้ง ห้า กลุ่ม ได้แก่ True Black True Red True Blue True Green และ True White ที่เป็นลูกค้า True Move H แบบรายเดือน และมีประวัติการชำระค่าบริการดี ไม่มียอดคงค้าง โดยจะให้เป็นวงเงินให้ยืมก่อนคืนทีหลัง และที่สำคัญยังสามารถนำเงินที่ได้รับการอนุมัติไปใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชัน True Money Wallet วงเงินสูงสุดถึง สี่ เท่าของยอดบิลรายเดือน แต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท เลือกผ่อนชำระได้นานสูงสุดถึง สาม เดือน โดยท่านที่สนใจสามารถใช้บัตรประชาชนติดต่อที่ True Shop ทุกสาขาทั่วประเทศ และรู้ผลอนุมัติทันที บริการถัดมาคือลงทุนกองทุนรวม Smart Invest บนแอปพลิเคชัน True Money Wallet ที่สำคัญเปิดบัญชีเพื่อเริ่มลงทุนได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน ด้วยเวลาไม่ถึง สิบ นาที ก็สามารถเปิดพอร์ตการลงทุนและเข้าถึงกองทุนรวมกว่า หกร้อย กองทุน ถัดมาคือเปิดบัญชีออมทรัพย์กับธนาคารเกียรตินาคินภัทรผ่านแอปพลิเคชัน True Money Wallet ซึ่งเปิดบัญชีง่ายได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ง้อเอกสารจะถอนฝากหรือโอนเงินจากบัญชีธนาคารผ่าน True Wallet ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งแบบฟรีค่าธรรมเนียม ถัดมาคือบริการผ่อนโทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์ทุกชนิดที่มีราคาตั้งแต่ สองพัน บาทขึ้นไปที่จำหน่ายใน True Shop โดยไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ซึ่งให้เลือกทั้ง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือดอกเบี้ยพิเศษแต่ผ่อนได้นาน เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยที่ True Money Wallet เหมือนย่อธนาคารมาไว้ในแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน เรียกง่ายๆว่าใช้งานเหมือนธนาคาร แต่ไม่ใช่ธนาคาร ซึ่งทุกธุรกรรมทางการเงินนั้นมีธนาคารแห่งประเทศไทยกำกับดูแลอยู่ด้วยค่ะ เพิ่มเติมให้นิดนึงนะคะสำหรับเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money หมายถึงมูลค่าเงินที่บันทึกในชิปคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในบัตรพลาสติก หรือเครือข่ายอิเล็กทรอนิกส์ เช่นโทรศัพท์มือถือ หรือเงินที่อยู่ในเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเป็นต้น โดยผู้ใช้บริการได้ชำระเงินล่วงหน้า แก่ผู้ให้บริการเงินอิเล็กทรอนิกส์ และผู้ใช้บริการสามารถนำไปใช้ชำระค่าสินค้า ค่าบริการ แทนการชำระด้วยเงินสดตามร้านค้าที่รับชำระได้ค่ะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า True Money Wallet ใช้ทั้งรับเงิน โอนเงิน จ่ายเงิน รวมถึงกู้เงินก็ได้ด้วยนะคะ ท่านที่สนใจสามารถดูรายละเอียดหรือสอบถามได้ที่ True Shop ค่ะ โดยต้องยอมรับว่าประเทศไทยนั้นกำลังเข้าใกล้สังคมไร้เงินสด หรือ Cashless Society ที่แท้จริงแล้ว ซึ่งปัจจัยที่เร่งให้คนไทยงดใช้เงินสดคงไม่พ้นโควิด สิบเก้า เพราะว่าช่วงล็อกดาวน์เมื่อปลายเดือนมีนาคม ถึงพฤษภาคม ปี สองห้าหกสาม ที่ผ่านมา มียอดธุรกรรมทางการเงิน ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารสูงขึ้น นับเป็นเงินก็มูลค่าหลายพันล้านบาทเลยทีเดียว โดยมาดูทางฝั่ง e-wallet บ้าง หลายคนอาจจะสงสัยว่าแอปพลิเคชันธนาคารต่างกับ e-wallet อย่างไร คิดง่ายๆ ถ้าจะใช้แอปพลิเคชันธนาคาร เราจะต้องมีบัญชีเงินฝากกับธนาคารนั้นๆ แต่ถ้าเป็น e-wallet เราไม่จำเป็นต้องมีบัญชีธนาคารใดๆทั้งสิ้น หากต้องการมีเงินใน e-wallet ก็แค่เติมเงินเข้าไป โดยผ่านการโอนเงินผูกกับบัญชีธนาคาร หรือบัตรเครดิตก็สามารถทำได้ และด้วยความง่ายของ e-wallet ที่เปรียบเหมือนกระเป๋าเงินออนไลน์ใช้ได้ทุกอย่าง ทำให้คนนิยมใช้ e-wallet กันมากขึ้น ซึ่ง e-wallet ที่หลายคนนิยมและคุ้นหูมากที่สุดก็คือ True Money Rabbit Line Pay AirPay หรือที่คุ้นๆมากที่สุดก็คือแอปเป๋าตังนั่นเองค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมสามารถร่วมกันคอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อของเราไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ